ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเกมนะครับจากบริษัท siam playgrass นะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานสวนจัดสวนภายนอกด้วยหญ้าเทียมครับ
วันนี้คุณเกมพามาที่ไหนครับ
เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบ้านลูกค้าครับที่บ้านลูกค้าอยู่แถวสันทรายครับพื้นที่ประมาณห้าร้อยกว่าตารางเมตรเองเดี๋ยวคุณต้อมตามผมมาดูบ้านแล้วกัน
สนามหญ้าเทียมสวยๆแบบนี้ครับคุณเกม คุณเกมเริ่มจากตรงไหนครับ
อ่าเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับเริ่มจาก survey พื้นที่ก่อนเราต้องดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่บริเวณรอบบ้านเนี่ยมันเริ่มมาจากเป็นพื้นดินขนาดไหนหรือว่าเราต้องถางหญ้าออกขนาดไหนแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเข้ามาประเมินจากอย่างแรกคือลูกค้าเนี่ยความต้องการลูกค้าเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยต้องการความพรีเมียมต้องการความ high คือดูแล้วปุ๊บอายุการใช้งานเนี่ยต้องอยู่ได้นานผมก็เลยเลือกเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นสี่เซนให้ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าผมอยากใช้หญ้าเทียมแบบอายุการใช้งานยาวๆเนี่ยคุณเกมพอมีคำแนะนำไหมครับ
ได้เลยผมพามาดูเลยอย่างแรกเนี่ยนะครับมันก็จะมีหญ้าเทียมรุ่นหนึ่งเซนสองเซนสามเซนคุณต้อมเคยเห็นใช่ไหม
ครับ
ผมถึงเลือกบ้านนี้เนี่ยให้เป็นรุ่นสี่เซนคือตัวท็อปเลยเหมือนกับเราขับรถ sport car มาเลยแล้วมาจอดที่บ้านอ่าใช้ได้นานพูดถึงว่ามันก็จะมีเปรียบเทียบว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นคือหนึ่งใบหญ้าเขาจะสังเกตใบหญ้าใหญ่มีอายุการใช้งานนาน
โอ้ อือฮึ
backing หนารวมถึงมีการรับประกันจากทางบริษัทให้เนี่ยคือสิ่งที่เราเลือกเนี่ยนะครับประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะกลับไปออกแบบที่ออฟฟิศเพื่อที่จะเอาแบบทั้งหมดเนี่ยที่เราวัดพื้นที่ครับมาทำเป็นแบบส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งซึ่งขั้นตอนพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในการประเมินราคาช่วงแรกก่อนครับยังไม่มีการคิดราคาแต่พอเราคิดราคาเสร็จปุ๊บเนี่ยส่งให้ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบพึงพอใจเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะเริ่มเป็นเรื่องของการปรับพื้นที่ใช้เครื่องจักรเข้ามารวมถึงการ survey งานอีกรอบหนึ่งเนี่ยถึงจะเสร็จขั้นตอนการเสนอแบบ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งหญ้าเทียมเราก็จะใช้หินปรับพื้นเข้ามาเอาคนงานเข้ามาทำโดยบริเวณบ้านของบ้านนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณอยู่ช่วงประมาณยี่สิบวัน ความยากง่ายของบ้านตัวนี้ครับมันเริ่มมาจากที่ว่าพื้นที่บ้านเขาไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นพื้นที่หญ้าเปล่าๆแล้วก็คือเป็นพื้นที่โล่งผมต้องมาเคลียร์พื้นเสร็จปุ๊บแล้วก็บล็อกด้วยของงานสแตมป์คอนกรีตถ้าเราเห็นรอบบ้านนะครับมันจะมีคอนกรีตพิมพ์ลายเนี่ยเป็นตัวบล็อกก่อนเราถึงจะรู้ข้างในว่าพื้นที่มันเท่าไหร่แล้วก็อันที่สองเนี่ยบ้านนี้เนี่ยไม่มีทางระบบรางระบายน้ำอันนี้คือเรื่องสำคัญของการติดตั้งหญ้าเทียมเนี่ยคุณต้องคำนึงเลยว่าถ้ามันมีเรื่องน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณต้องทำรางระบายน้ำให้เขาหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยพอติดตั้งพื้นทุกอย่างเสร็จบดอัดเสร็จจบทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปูผ้ากันวัชพืชนะครับพอผมปูผ้าเสร็จเพื่อไม่ให้หญ้ามันขึ้นได้เนี่ยเท่าที่คุณเห็นเนี่ยในบริเวณรอบด้านข้างนะคุณต้อมนะมันก็จะมีแค่เป็นหินอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆข้างล่างเนี่ยมันมีระบบทางซับเดนน้ำมีระบบการใส่ผ้ากันวัชพืชปรับพื้นหนาประมาณ
ครับ
สิบถึงสิบห้า เซนเนี่ยนี่คือความยากของของโดยใช้ของบ้านนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องของการติดตั้งหญ้าเทียมสวยๆที่คุณต้อมดูนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าจะติดตั้งหญ้าเทียมเนี่ย
ครับ
ทำไมต้องเป็น siam playgrass ครับ
ครับเรื่องงานหญ้าเทียมไว้ใจเราครับ บริษัท siam playgrass รับดูแลติดตั้งหญ้าเทียมทุกที่งานเร็วดีมีคุณภาพประสบการณ์มากกว่าสิบปีครับผม